สวัสดีครับ มาพบกับจ๊อย อ่างทองนะครับ มาชมพระสมเด็จวัดเกศไชโยกันนะครับ อีกเป็นพิมพ์7ชั้นนิยมอีกหนึ่งแม่พิมพ์นะครับ สวยๆนะครับ มาชมกันเลยครับ มารับชมกันนะครับ7ชั้นนิยมนะครับ อันนี้ก็เป็นนิยม A เหมือนกัน แต่กรอบจะเป็นกรอบกระจกนะครับ สมัยก่อนนี้วัดเกศไชโยนะครับ เขาจะเรียกกันพิมพ์กรอบกระจกวัดเกศนะครับ จะมี หลายแม่พิมพ์เหมือนกัน เดี๋ยวผมจะทยอยลงให้ชมกันนะครับ ของวัดเกศไชโยนะครับ เป็นเขาเรียกกันนะกรอบกระจกวัดเกศ ถ้าวัดระฆังที่เป็นฐานสิงห์เขาจะเรียกบัวคว่ำบัวหงายนะครับ เรียกกันพอ เปลี่ยนยุคเปลี่ยนสมัยพวกคนรุ่นใหม่ๆมาก็เซียนใครมีชื่อเสียงก็พยายามเปลี่ยนชื่อให้แหวกแนวไปเรื่อยๆ ถ้าใครอยากรู้ข้อมูลจริงๆก็เข้ามาในเพจ Facebook ผมนะครับ จ๊อย อ่างทองนะภาษาไทยนะครับ prasomdej keschiyoo ผมก็จะมีรูปมีหนังสือเก่าๆ มีประวัติ นิดหน่อย มีรูปเลยสมเด็จโตรูปแท้กับรัชกาลที่5นั่ง คู่กันอยู่ มาดูมาติดตามกันนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกเนื้อหนึ่งเป็นเนื้อซุยๆเหลืองๆ เดี๋ยวจะชี้ตำหนิให้ดูนะครับ ก็เป็น7ชั้นนิยมนะครับ มีหลายแม่พิมพ์นะครับ ชมและติดตามกัน เดี๋ยวแป๊บนึงสว่างไปไฟ แสบตามแล้วผม ตอนนี้มาดูในพิมพ์นี้นะครับ พิมพ์บาง กรอบกระจกวัดเกศพิมพ์7ชั้นนิยม A เหมือนกัน จะแตกต่างกับ องค์นิยม A ที่แบบมีตำหนิอีกแบบหนึ่ง มาดูองค์นี้นะครับ ดู ซุ้มนะครับ ซุ้มก็จะขึ้นตรงเลยมาโค้งนี้ครับ แอนนิดนึงสวยนะครับ องค์นี้พิมพ์นี้ผมมีอยู่ประมาณ3องค์นะหักองค์หนึ่ง รูปก็ลงในเพจ Facebook ให้ดูแล้วว่า เนื้อในเป็นยังไงข้างนอกเป็นไงข้างนอกเหลืองข้างในก็ขาวขุ่น แน่นนะครับเนื้อแน่น อันนี้มาดูนะครับ ฐานแรกนะครับ ในพิมพ์นี้ก็จะเนี่ย ฐานชั้นล่างเนี่ย ชนซุ้มนะครับแหลมคม นี่ครับผิวกันไปฐานที่4เนี่ยจะตรงครับ ถึงจะมีนูนต่ำก็นิดหน่อย ฐานที่5ฐานที่6ฐานที่7ฐานที่7ก็จะเป็นออกเป็นเม็ดข้าวนะครับ บางคน บางพิมพ์ก็จะเป็นเหมือนรูปเรือ บางพิมพ์ก็เป็นเหมือนข้าว เม็ดข้าวเหนียวเม็ดข้าว ก็ว่ากันไปนะครับ แต่ปลายจะแหลม แต่ บางองค์ก็ไม่แหลมมากแล้วแต่พิมพ์ ตอนนี้มาดูฐานเข่านะครับ อันนี้ก็จะกระดกขึ้นนะครับอันนี้ก็จะดก จะงุ้มลงหน่อยกระดกนิดเดียวแล้วก็งุ้มลง ตรงนี้ก็จะโค้งมาแล้วก็มาขึ้นนิดแล้วก็งุ้มลง มาดูกัน นี่ครับจะงุ้มลงเงี้ยจะงุ้มลงหน่อยหนึ่งอันนี้จะขึ้นนะครับ อันนี้เป็นพระเดิมนะครับไม่ล้างนะครับ มีคราบกุ แล้ว พระที่ลงกุก็จะมีไข่ขึ้นนะครับไข่ขาวๆบางองค์ไม่ลงกุไม่อะไรก็จะมีไข่ขึ้นเหมือนกันถ้าเกิดอายุนานๆไป มีลำคอนะครับ แต่ลำคอองค์นี้จะไม่ค่อยชัด เท่าไหร่แต่ก็มี ในพิมพ์นี้นะครับมีนะครับผมก็มี3องค์แล้วก็เหมือนกันทุกจุดเลยครับ อันนี้มาดู วงแขนนะครับก็จะมีตรงนี้ก็จะโค้งมาฟืบนี่มาจดกัน ตรงนี้ก็จะมีหักออกไปตรงไปแล้วก็หักลงมาตรงนี้มีหักตรงนี้นิดเดียว ล่ำตรงนี้จะล่ำ ใบหน้านะครับ จะดูอย่างเงี้ยดูเหมือนมีคางนะครับดูอย่างเงี้ยเหมือนมีคางเหมือนมีตาด้วย สวยนะครับตรงนี้เป็นพระสมบูรณ์นะครับพระเดิม หูใบสีนะครับ นี่อันนี้ก็จะเป็นอย่างนี้อันนี้ห่างทั้งสองด้านเลยนะครับ ปีนะครับเกตเขาเรียกว่า เกต จะชนซุ้มนะครับจะพอดีกับซุ้มนะครับ เป็นปีเป็นเปลวไฟนะครับ ตอนนี้มาดูกรอบกระจกนะครับ พระสมเด็จนี้ต้อง ดูเนื้อเป็นหลักนะครับพิมพ์ก็มาที่หลังถ้าเนื้อได้ก็เพราะว่าพระมีหลายพิมพ์ไม่ได้มีแค่ พิมพ์สองพิมพ์นะครับ กรอบกระจกนะครับ กรอบกระจกนี้จะขึ้นตรงนะครับ ซ้ายขวาขวาซ้ายองค์พระจะตรงขวาองค์พระจะมีแอนหน่อยๆแล้วตรงนี้ก็ ดูตามรูปเลย ตรงนี้ก็นี่ครับเป็นอย่างนี้เลยนะครับ จะโค้งนะครับ สวยงามนะครับ ตรงนี้จะหลุมเป็นแอ่งหน่อยๆลึกๆจะลึกหน่อย มีเส้น เสียนตามซุ้มนะครับ มีเส้นเนื้อเกินบ้างนิดหน่อย แล้วมาดูกัน เดี๋ยวแป๊บหนึ่งดูอย่างนี้กันไปก่อน เดี๋ยวส่องกล้องให้ดูทีหนึ่ง นี่ครับคราบเดิมนะครับ เดี๋ยวมวลสารเดี๋ยวค่อยดูกันมาดูด้านหลัง นี่ครับด้านหลังครับธรรมชาตินะครับ ก็จะมีมวลสาร มีคราบไขมีคราบกุมีรอยกดนิ้วด้วยนะครับองค์นี้ มีเนื้อขาวมีเหลืองผสมผสานกันไปครับเนื้อจะแก่งครับ ตอนนี้เดี๋ยวมาส่องกล้องกันให้ดูบ้างครับ แป๊บหนึ่งนะ มาส่องกล้องนะไม่ต้องชี้จุดแล้วจุดชี้ไปแล้ว มาดูเนื้อกัน นี่ครับนี่เนื้อธรรมชาตินะครับ มีไข่ขึ้นครับเป็นบางจุดนะครับลำไหลครับ ดูนะครับ เนื้อที่นุ่มตานะครับ พระที่สมบูรณ์ วัดเกตนี้จะมีประมาณ3เนื้อ4เนื้อนะครับ อันนี้องค์นี้จะออกกายศาสตร์นะครับ แล้วมีเนื้อขาวแก่งหินอ่อน แล้วก็แก่ตั้งอิ่วฉ่ำเลย องค์นี้จะแตกต่างหน่อยหนึ่งจะแตกต่างพิมพ์7ชั้นนิยม A อีกพิมพ์หนึ่งแต่อีกพิมพ์หนึ่ง ก็สวยคนละแบบ อีกพิมพ์หนึ่งตรงเนี้ย ซุ้ม กับกรอบกระจกเนี่ยกรอบกระจกจะเกยขึ้นไปแล้วก็มีเส้นวิ่ง แต่องค์นี้เป็นกรอบกระจกตรง บางหนังสือเก่าๆเรียกพิมพ์กรอบกระจกวัดเกตนะครับแล้วก็พิมพ์บางองค์ก็เรียก7ชั้น พิมพ์7ชั้น แล้วเดี๋ยว ประมาณสิ้นเดือนหน้านี่ครับดูตรงนี้จะหลุมหลุมหลุมสิ้นเดือนหน้านะเป็นแอ่งไปนะตรงนี้
เอาละ
สิ้นเดือนหน้าจะลง6ชั้นนิยมให้ดูนะครับ
ยูทูบ
ซึ่งเซียนรุ่นใหม่ๆก็ไม่ค่อยเจอกัน6ชั้นนิยม
อย่าเสียงดัง
มีไม่ค่อยเยอะ
เดี๋ยวเขามาไลฟ์ยูทูบเขา
นี่ครับสวยไหมครับ
โอเค
มีไม่ค่อยเยอะ6ชั้นนิยมจนเซียนรุ่นใหม่ๆเขาเอาพิมพ์6ชั้น6ตลอด6ชั้น6ตัน มาบอกว่าเป็นพิมพ์6ชั้นนิยม เป็นพิมพ์นิยมไปแล้ว เพราะว่าหายากมาก6ชั้น นิยมครับครับมาดูความสวยงามนะครับ ใคร ว่าไงกาย เดี๋ยวแป๊บนึงทำวิดีโออยู่ เดี๋ยวค่อยคุยกัน อะไร 1,000 1,000โอ้โหยืมตังค์ไป1,000ไม่ยอมทักเลยอะ
เจ้าหนี้เจ้าหนี้มันบอกเจ้าหนี้สบายดีไหมครับ มันบอกว่าเจ้าหนี้สบายดีไหม
โอเค
เดี๋ยวจะลงแล้วเนี่ย
โอเค
เขาอัด YouTube อยู่
พี่ไอ้ฟุกมันลงลำไหนอ่ะเห็นมันบอกมันโพสต์อยู่
ไม่รู้
นี่ครับสวยไหมครับสภาพเดิมนะดูมวลสารดูด้านข้างแก่งครับ
เดี๋ยวเขากำลังอัด YouTube เขากำลังทำ YouTube เขาอยู่เขาบอกอย่าเสียงดังรบกวน
ขนาดพระนี่ครับด้านล่างจะหนาด้านบนจะบางองค์นี้คลาสสิกมาก
ทำ YouTube
ผมมี 2 องค์
พระเครื่อง
องค์ที่3หักครึ่งน้องให้น้องสาว ถ่ายรูปให้ทำร่วงหักครึ่ง <laughs> เสียดายไม่รู้ทำไง มวลสารนี่เม็ดดำก็มีนะครับเป็นพวกไม้เผาไม้อะไรเงี้ย ผมไม่เชื่อใครนะผมเด็กอ่างทองนะครับผมบ้านเกิดอยู่อ่างทองนะครับแล้วพระทุกองค์อยู่ในอ่างทองนะครับ ผมไม่ได้มาจากไหนเลยนะครับ อยู่เขตอ่างทองสิงห์บุรีเนี่ย อยุธยานี่3จังหวัดนี้ และผมก็ไม่เคยไปตั้งตัวเป็นเซียนมีชื่อเสียงโด่งดังอะไรผมเกิดมาจากใน YouTube ผมเองทำเองลงเอง ไม่วุ่นวายใครนะครับ ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยแล้วกันกับ ทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชม พระจะมีน้ำหนักนะครับ จะไม่เบานะครับ เดี๋ยว หาอะไรมาวางเดี๋ยว เอาด้านข้างให้ดู เดี๋ยวส่องด้านข้างให้ดูบ้างครับมีการฝนนะครับองค์นี้ รีโมทแอร์แล้วกัน มีการแต่ง ฝนนะครับ การแต่งฝนแต่ละองค์จะไม่เหมือนกันนะครับ ก็แล้วแต่ว่าองค์นี้ใครเป็นคนฝนใครเป็นคนแต่งเพราะว่าพระ เยอะๆเนี่ยไม่มีเขามาทำองค์เดียวหรอกแต่ว่าบางองค์ก็ไม่มีฝนก็มี แค่ฝนปาดนิดเดียว นี่ครับ เนื้อละเอียดนะวัดเกต นี่มวลสาร ดูครับดูเข้าโค้งครับแอน อันนี้อีกด้านหนึ่ง มันอาจจะไม่ค่อยสว่างนะผม มันตอนนี้พักอยู่ที่โรงแรมนะครับ เลยไม่มีกล้อง 1200x กี่ XX ของเขาเท่าของเขาต้องใช้บอสล็อปเนี่ยก็โอเคแล้ว อันนี้นะครับดูนะครับพระแท้นะครับ ผมเคยพูดไปแล้วว่าถ้าพระไม่สวยพระไม่แท้ ผมไม่เอาลงมาให้ทุกท่านชมแน่นอน ผมจะต้องเอาพระสวยๆแท้ๆมาให้ทุกท่านชมนะครับ แต่ถ้าใครอยากจะชมพระไม่สวย คุยกับผมในไลน์ครับใน Facebook เดี๋ยวผมจะส่งให้ดูครับผมก็มีเยอะพระหัก ผุๆพังๆมีหลายสภาพนะครับเก็บไว้นะครับ มีเยอะพระเก็บสะสมกันไว้นะครับรวม ทั้งรูปสมเด็จโตปี15ก็มีอยู่2บาน แล้วก็รูป รัชกาลที่5กับสมเด็จพุทธจารย์โตถ่ายรูปคู่กัน สมัยนั้นรัชกาลที่5ยังเป็นเด็กอยู่เลยนะครับทรงพระเยาว์อยู่ สมเด็จโตก็อายุเยอะมากแล้ว ก็มีอยู่นะครับ ถามผู้ใหญ่บางคนว่านี่รูปใครเขายังไม่รู้จักเลยเรา5ตอนเด็กๆตอนหนุ่มๆตอนประมาณอายุน่าจะอายุประมาณ18 17 18แล้วก็ ถามหลายๆคนก็น้อยคนที่จะรู้จักจนต้องมาเฉลยกัน เพราะว่า ต้องหารูปเก่าๆของร5นะต้องไปเซิร์ชหาดูแบบว่าใช่ไหมเข้าโค้ง สรุปก็ใช่ มีคนเคยมาลงไว้นะครับ โอเคนะครับ รูปเอียงเมื่อกี้นี้ดูตรงๆกันไปนิดนึง ก่อนจะ จากกันนะครับ ผมก็ไม่ได้ขออะไรมากนะครับ ขอให้ทุกท่านมารับชมกันเนี่ยพระแท้ๆเนี่ยแล้วก็ฝากอีกเรื่องหนึ่งเรื่อง ประเทศไทยนะครับตอนนี้ก็วุ่นวายมากนะครับ เรื่องม็อบเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะครับ แอบอ้างกันมั่งใส่ร้ายป้ายสีกันมั่งสารพัดสารเพนะครับ ขอให้บ้านเมืองบ้านเรามันสงบนะครับอย่าให้เป็นเมืองขึ้นของใครเลยครับ รักกันไว้ครับ ทุกคนล้วนแต่จ้องจะโกงกินนะครับไม่มีใครไม่โกงกิน แต่ มากน้อยแค่ไหน ทุกคนหวังประโยชน์ของตัวเองทั้งนั้นนะครับ คิดกันดีๆนะครับ ส่วนผม เอาพระมหากษัตริย์นะครับประเทศไทยนะครับ ขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่ติดตามนะครับ ได้รับชมกันเดี๋ยวผมจะลงบ่อยๆนะครับตอนช่วงนี้เดี๋ยวกลับบ้านไปก็ได้ ส่องกล้องให้ดูด้วย พระสวยๆหายากนะครับ สุดท้ายนี้นะครับขอให้ทุกท่านนะครับได้ชมพระสวยๆกันบ่อยๆนะครับนี่ พระแท้นะครับ สว่างไป ต้องปิดไฟไหมเนี่ย วัดเกศไชโยมีหลายแม่พิมพ์นะครับรวมทั้งวัดระฆังด้วยวัดบางขุนพรหมก็หลายแม่พิมพ์เหมือนกัน ผมมีทุกวัดนะครับ โหสว่างจัดเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ให้ดูสวยๆ แป๊บหนึ่ง ดูอย่างนี้ดูไหม ดูข้างๆแล้วกัน <laughs> อันนี้ที่ผมห้อยนะครับวันละครั้งนะผมก็จะเปลี่ยนห้อยของผมไปเรื่อยนะครับ อันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่ฐานสิงห์นะครับสมัยนี้เขาเรียกกันพิมพ์ใหญ่ฐานสิงห์ แต่สมัย พลตำรวจตรี มริกะนาวิน ก็เรียกฐานสิงห์เหมือนกันแต่บางคนก็เรียกพิมพ์บัวฟ้ามบัวหงายนะครับวัดระฆังนะพิมพ์ใหญ่นะพระประธานนะครับ ผมใช้อย่างเงี้ยนะครับ
ต้องเรือ
พระสวยนะครับ ราคาจะกี่ล้าน10 ล้าน20 ล้านผมไม่รู้ ผมใช้อย่างนี้นะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็ติดต่อนะผม ถามว่าผมไปเช่าพระมาเนี่ย องค์ผมไม่มาโปรโมทหรอกว่าผมเช่ามา5 ล้าน10 ล้าน20 ล้านผมไม่โปรโมท ผมจะเช่ามาเท่าไหร่หรือผมได้มรดกมานี่มันเรื่องของผม แต่ผมปล่อยอย่างน้อยเนี่ยองค์เนี้ย มาแล้วแต่อารมณ์ผมนะ <laughs> บางทีผมก็สับสนบางทีก็ปล่อยถูกบางทีก็ปล่อยแพงแต่ผมอยากจะปล่อยสักประมาณ ล้าน2 ล้านเนี่ยผมพอแล้ว สนใจก็ติดต่อมานะครับ ง่ายๆนะครับคนผมจริงใจนะครับใครคุยดีกับผมผมก็ดีด้วยใครคุยไม่ดีผมผมก็ด่าเหมือนกัน ไม่ว่าจะเด็กหรือคนโตนะครับ ผมตอนนี้อายุ37จะเข้า38ผมชอบคนจริงใจนะครับ ผมเคยปล่อยพระให้คนหนึ่งผมคุยกันไม่กี่คำเขาเช่าพระผม ผมจัดให้เลยวัดเกศชโยวัดระฆังวัดบางพรมเนี่ยผมเอา150,000มี นัดผมมากินข้าวมาเลี้ยงข้าวผม ผมเอาหลวงปู่สุขประภามณฑล กับวัดปากน้ำรุ่น3ให้เมียกับลูกด้วย ใจผมเนี่ย ฝากติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ